คือผมเป็นพนักงานขายเครื่องปั๊มน้ำซูเปอร์ซักเกอร์ครับ
ส่วนผมทำงาน service เกี่ยวกับการขนส่งครับ
ทำอะไร
ขับวิน
เออพี่ครับคือ <laughs> มันมีสาเหตุครับผมสาเหตุที่ทำให้ผมรู้ว่าพี่ชื่อราบแล้วก็พี่เป็นสายสืบยศร้อยตำรวจเอกครับ
แล้วพวกมึงสองคนยังรู้อะไรเกี่ยวกับกูอีก
เออรู้อีกนิดรู้อีกครับก็คือตอนนี้พี่กำลังตกอยู่ในอันตรายแล้วก็พี่กำลังตกหลุมรักคนคนหนึ่งอยู่ครับ ผมว่าพี่ใจเย็นๆก่อนแล้วกันนะครับ
ปืนปลอมหรือเปล่าครับ
พวกมึงสองคนเป็นใครถึงได้รู้ว่ากูเป็นใคร แล้วพวกมึงรู้ไหม ว่าเรื่องที่กูทำมันเป็นความลับแค่ไหน
รู้รู้รู้ครับพี่รู้ครับพี่รู้ว่าพี่กำลังเข้าไปสืบราชการในแก๊งยาเสพติดครับแต่ว่าตอนนี้พวกมันกำลังสงสัยในตัวพี่อยู่ครับ
เฮ้ยครับ โอ้ยเฮียเก่งเหลือเกินเขาบอกเป็นเป็นความลับไม่ยอมบอกเขาทำไมอะ พี่ครับใจเย็นๆครับเขาพูดมันก็ไม่ได้ตั้งใจพูด
เฮ้ย พวกมึงเป็นใคร ฮะ กูจะให้โอกาสพวกมึงพูด
พี่ครับผมพูดไม่ได้ครับ ถ้าผมบอกว่าผมเป็นใครความหมายความหมายมันจะเปลี่ยนครับพี่พอความหมายมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย ผมผมพูดไม่ได้ครับพี่พูดไม่ได้จริงครับ
ไม่ได้จริง
พูดไม่ได้ครับ
แต่กูอยากรู้ไง กูอยากรู้ พวกมึงเป็นใคร
กูเป็นพ่อไง พี่ครับผมไม่ได้หมายความว่าอย่างไงครับไม่ได้หมายความว่าอย่างไงคือผมพูดผมพูดไม่ได้ครับผมไม่ได้ไม่ได้ด่าพี่นะครับคือผมผมผมพูดไม่ได้จริงครับผมไม่ได้หมายความว่างั้นครับ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับใช่ครับ
กูให้โอกาสพวกมึงพูดแล้วนะ ฮะ กูจะให้โอกาสอีกครั้ง ให้มึงพูด
พูดไม่ได้ครับ
มึง มึงพูด
จำพ่อไม่ได้เหรอลูก ผมผมไม่ได้หมายความผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนี้ครับพี่ผมขอโทษครับผม
มึงตลกกันมากเลยนะ ฮะ กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนเล่นเลยครับ
ฮะ
ครับผมไม่ได้ตั้งใจที่ผมบอกแล้วว่าผมพูดไม่ได้
กูมีโอกาสให้มึงอีกครั้งนะคราวนี้กูจะนับ หนึ่ง สอง สามพวกมึงเป็นใคร
กูเป็นผัวแม่มึงไง